สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวkittima choodam รหัส ศูนย์ศูนย์สอง กลุ่ม หกหกบชหนึ่ง ค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปในเรื่องของการเพาะพันธุ์กล้วยค่ะ กล้วยหอมทองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนนภัสนันท์นะคะ เราไปชมข้างในกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสวนนะคะ ให้พี่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
อ่าผมชื่ออธิคมขุนแก้วนะครับ อ่าเจ้าของบ้านสวนนภัสนัน นะครับอ่าเป็นแปลงศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับอ่าของจังหวัดพัทลุง นะครับเราทำศูนย์เรียนรู้มาสิบเอ็ดปี นะครับก็ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในแปลงด้านในนะครับ
จะถามว่าจุดเริ่มต้นในการปลูกกล้วยหรือแรงบันดาลใจเริ่มจากอะไรบ้างคะ
คือจริงๆผมน่ะจบเกษตรมานะครับด้านสาขาพืชศาสตร์ ปวช ปวสเนี่ยจบสาขาไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับปริญญาตรีก็จบ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกษตรศึกษาพืชศาสตร์ก็คือจบด้านครู เกษตรนะครับมาเริ่มต้น ด้วยการทำการเกษตรในบ้านเพื่อที่จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้ทำการเกษตรได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ นี้เริ่มทำมาประมาณ ปีกว่าเกือบสองปีก็ ก็เริ่มมีลูกค้า <laughs> มีเกษตรกรติดตามกันมาเยอะ วันวันนี้ก็มาสามสี่รายนะครับมาปรึกษาเรื่องการปลูกกล้วยหอมทอง ก็ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการทำเกษตรที่เล่ามาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะ ครับ
ระยะเวลาในการเริ่มทำหรือเริ่มปลูกกล้วยหอมมานานเท่าไหร่แล้วคะ
กล้วยหอมทอง ผมเพิ่งทำประมาณสองปี ก็เพื่อการส่งออกวันนี้เราก็ เป็นอันดับต้นๆของพัทลุงนะครับก็เราเรามีลูกไร่ลูกสวนอยู่ประมาณสามแสนต้น นะครับลูกไร่ประมาณสามร้อยกว่าคน นะครับเราก็รับซื้อคืนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าปัญหากล้วยหอมทองตอนนี้คือ อ่าไม่มีที่ขาย แต่ว่าลูกสวนลูกไร่ถ้าซื้อหน่อไปจากเราเนี่ย เราจะรับซื้อหวีคืนหมดทุกหวีทุกลูกนะครับ
ขั้นตอนการปลูกและการส่วนส่วนผสมของดินปุ๋ยมีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ที่สวนนภัสนันเราจะไม่ เราจะไม่ขุดหลุมกล้วยเราจะไม่ขุดหลุมปลูกนะครับ สังเกตว่านี่คือนี่คือดินเดิมแล้วก็นี่ดินดินที่เรามิกใหม่ นำมาพอกโคนต้นเอาไว้นะครับก็จะมีต่างระดับกัน สูตรดินเราก็เป็นสูตรดินเฉพาะของสวนนภัสนันเองนะครับก็จะมีหน้าดินแดง มีขี้ไก่แกลบมีกาบมะพร้าวสับมีแกลบผุ มีน้ำหมักอินทรีย์ นะครับผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ นำมาพอกไว้ที่โคนกล้วยนะครับเราก็เลี้ยงกล้วยไปประมาณสี่เดือน สี่เดือนเสร็จก็กล้วยจะเริ่มแทงปลี พอแทงปลีออกมากล้วยเราทุกต้นนะครับจะมีตัวเลขอ่ามาดูฝั่งนี้ กล้วยเราทุกต้นจะมีตัวเลขอยู่ทุกต้นเลย สังเกตนะ อ่าต้นโน้นก็มีตัวเลขมีตัวเลข จะมีตัวเลขอยู่หมดทุกต้นนะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวบ่งชี้อะไรครับด้านบนนี้จะเป็นวันที่ ด้านล่างจะเป็นเดือน ก็คือกล้วยเครือเนี้ย เราตัดปลีวันที่สอง เดือนเก้า เพราะฉะนั้นเรานับไปเจ็ดสิบวันเครือนี้เราก็ตัดขายได้ หลังจากเราตัดปลีครับ
เทคนิคพิเศษในการปลูกและดูแลกล้วยหอมมีอะไรบ้างคะ
เทคนิคเราที่นี่ก็คือเรื่องของ การใช้น้ำหมัก นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปเนี่ยส่วนมากเขาจะเน้นทางปุ๋ยเคมี นะครับสารเคมีแต่ว่าทางสวนน้ำพัฒนาเราจะเน้นเรื่องของการใช้น้ำหมัก แล้วก็ส่วนผสมของดินปลูก <coughs> ทีนี้ในส่วนผสมของน้ำหมักเราก็หมักเองนะครับก็จะมีส่วนผสมของ ขี้ปลาหรือว่าหัวปลาเนี่ยสามสิบกิโล น้ำส้มควันไม้สิบแปดลิตร กากน้ำตาลสิบแปดลิตรสับปะรดหนึ่งลูกน้ำตาลทรายแดง สองกิโล แล้วก็รำละเอียดสองกิโลหมักคลุกเคล้าเข้ากัน หมักไว้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีหลังจากนั้นก็นำมากรองแล้วก็มาฉีด เปลือกกล้วยฉีดต้นกล้วย ฉีดหน่อกล้วยจะทำให้กล้วยเราลูกใหญ่ลูกยาวเขียวสวยสมบูรณ์แล้วก็ กล้วยที่นี่เราจะไม่ห่อเครือ รสชาติกล้วยจะ อร่อยกว่ากล้วยที่ห่อ
แล้ว มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะในการดูแลกล้วยหอมค่ะ
ปัญหาของกล้วยหอมที่ถ้าเป็นภัยธรรมชาติก็จะเป็นเรื่องของลม นะครับเรื่องของลมเพราะว่าที่นี่ลมจะแรง <coughs> พอลมแรงถ้าเราใช้ไม้ค้ำไม่ แข็งแรงนะครับก็จะทำให้ต้นกล้วยเครือกล้วยเนี่ยล้มได้เกิดความเสียหายได้ ตัวที่สองก็คือเรื่องของการระบาดของเชื้อรา นะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกกล้วยในช่วงหน้าฝนก็จะมีพวกเชื้อราเข้ามาทำลายใบ นะครับก็จะทำลายพื้นที่ส่วนที่เป็นสีเขียวที่เป็นคลอโรฟิลล์ถ้าดูก็คือส่วนที่เป็นเหลืองๆนั่นแหละครับจะเป็นเชื้อรา แต่ว่ากล้วยรุ่นนี้เราจะไม่ฉีดยาแล้วครับเพราะว่าเราจะตัดเครือแล้ว
แล้วมีช่องทางการจัดจำหน่ายในช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางจำหน่ายเรานี้เราแบ่งออกมาเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก่อนก็คือเรามีหน้าร้านเอง ขายหน้าร้านเอง นะครับส่วนที่สองคือขายออนไลน์ส่งทางพัสดุทางไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งของเอกชน นะครับตัวที่สามก็คือส่งยัง พ่อค้าคนกลางเลยก็คือตอนนี้ที่ไปก็จะไป จังหวัดภูเก็ต ไป สุราษฎร์ธานีก็คือไปสมุยกับเกาะพะงัน แล้วก็ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลาปัตตานีนราธิวาส แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปยังประเทศมาเลเซีย นะครับ
แล้วเลือกพันธุ์กล้วยหอมเพราะอะไรคะ
กล้วยหอม ข้อดีก็คือว่าเครือหนึ่งเนี่ย เครือหนึ่งเขาให้น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ นะครับครับ
แล้วการเก็บเกี่ยวกล้วยช่วงไหนแบบมีผลผลิตเยอะที่สุดคะ
กล้วยเนี่ยหลังจากที่เราปลูกหน่อลงไปแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณแปดเดือน
แล้วกลุ่มลูกค้าหลักส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้า
ลูกค้าเราก็จะมีมีทุกระดับนะครับตั้งแต่ชาวบ้าน ข้าราชการพนักงานประจำพ่อค้าแล้วก็ ร้านทำขนมพวกเบเกอรี่ นะครับ
นี้ก็อยากให้พี่บอกสิ่งสำคัญในการ ทำให้เกษตรกรประสบความสำเร็จค่ะ
คืออาชีพเกษตรทุก อาชีพนะครับทุกพืช ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นประมงนะครับสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ก็คือหนึ่งเรื่องของ การรับผิดชอบ นะครับสองเรื่องของเวลา นะครับสามเรื่องของน้ำ อันดับที่สี่เรื่องของการวางผังแปลง การวางระบบนะครับอันที่ห้านะครับเรื่องตลาด นะครับบ้านกับแปลงเนี่ยต้องอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
เพื่อสะดวกต่อการทำงานมีหลายรายที่ มีแปลงกล้วย อยู่คนละที่กับบ้านพักพอกล้วยใกล้จะได้ตัดก็มีขโมย
ค่ะ
ตัดไปขายซะก่อน <laughs> เพราะนั้นถ้าเรามีแปลงกล้วยอยู่ติดกับบ้านเองเราจะปลอดภัยเรื่องแบบนี้
ค่ะ ดิฉันนางสาว kittima choodam ขอขอบคุณสวนนภัสนันท์ที่ได้ให้ความรู้และ องค์ประกอบของกล้วยหอมทองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ